ครับมาดูวิธีการใช้งานนะครับ กล่องลิงก์ Zello แบบสำเร็จรูปนะครับเมื่อพี่ หมุนสายอากาศนะครับ แล้วก็เสียบไฟ 220 โวลต์เรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดเปิดสวิตช์ตัวนี้ นะครับ พอกดเปิดเสร็จให้พี่กดสวิตช์ตัวนี้แช่ไว้นะครับ ครับแล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ระบบบูต นะครับ รอ นะครับ เมื่อระบบบูตเสร็จนะครับ พี่ก็ เข้าไปที่ แอป Zello นะครับ แตะแอป Zello ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ แตะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็รอ ให้ Zello Connect สักครู่ นะครับ เมื่อ Zello Connect สำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ในห้อง test นะครับ นะครับ แล้วก็พี่สามใช้วิทยุกด test เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวเครื่อง mobile ตัวนี้กด test นะครับ เวลาเรากด key เข้าไปเนี่ยไฟ RX หน้ากล่องจะติดนะครับ แบบนี้นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 test นะครับ ปล่อย key
แบบนี้นะครับ ทดสอบ1 2 3 4 5 test ครับ
ประมาณนี้นะครับ เวลากด key นะครับ1 2 3 4 5ทดสอบ
1 2 3 4 5ทดสอบ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับไม่ยากนะครับผม จบการแนะนำแค่นี้ครับ